ไปดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนเบิดสองสุบอนมากินข้าวแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ มีแกงหน่อไม้จ้ะแล้วก็มีส้มตำ ต้มข่าไก่จ้ะแล้วก็มีอันผักกินกับเนาะผักกินกับก็มีอัน ใบผักเหม็นหรือว่าอัน ใบสะอมแล้วก็ บักกระถินเนาะจ้ะเนาะหรือว่าบักเกษตรเนาะจ้ะเนาะ มากินบ่ไรอย่าห่างจ้ะมากินกันเลยนะจ้ะเนาะ
สำบายดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวกับน้องน้ำฝนจ้ะ
มาจ้ะพี่น้องจ๋ากินข้าวจ้ะลุยกันเลยจ้ะอันพ่อใหญ่ว่าทันได้กินเด้อจ้ะเพราะว่าอันพ่อใหญ่เพิ่น ไอ้เรื่องของเรื่องที่ว่าทันได้กินนี่คือพ่อใหญ่เราแพรว่าหัดแต่หุงข้าวให้ลืมหุงข้าว ส่วนแพรวากับน้องฝนนี่กินอันนี้จ้ะ
ข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวจ้ะสวัสดีพี่น้องป้องไปว่าสุภูทุกคนว่าสมองสุบอนนะคะ มากินข้าวนำแพรวาจ้ะข้าวเหนียวใหม่จ้ะข้าวเหนียวอัน ผู้ที่ว่าอันเพิ่นถือรางวัลที่สี่หั่นล่ะจ้ะ เพิ่นเอามาให้ จะหาโลอย่างเงี้ย จ้ะมากินกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะได้ยินเสียงพัดลมบูบวับในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอั่น ฮ้อนหลายขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ กินตำบักหุ่งก่อน อืมแซ่บอือฮึ สุดยอดเลย ฟาดคอยฮะ ผมบ่ไปฟาดให้ ให้พี่น้องสดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆนำกันเด้อ แกงหน่อไม้ทุบเอาทุบแหน่อันซอยแหน่ เขาบ่ได้อุ่นเด้พี่น้อง เพราะว่าเขามันเหนียวไข่ดีอยู่อุ่นนี่กินบ่ได้เด้อ ส้มตำ ผักก็มีผักกระถินกับผักสะอมนี่พี่น้องเด้อ กินอยู่เนี่ย เสียงเปิดโลกหมูขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเสียงบือบือ ไปเลยผม เอาสองก่อน ต้องมาดังฮะ อืม
ไปอีกอะ
ฮะ บอก อันนั้นใหม่ก่อนห่อนพี่น้องเอ้ย ห่อนทั้งคนก็ห่อนแกงน้อยก็ห่อน อร่อยมากแกงหน่อไม้ แพรวากินได้ตลอด กินได้ตลอดแกงหน่อไม้ อืม ตับบุบละ เอาไป ตักแกงหน่อไม้ไปให้บ้านยายหมอนเพราะ ยังไงเนาะ ไปดูมาไปกิน เป็นไง
แซ่บ
แซ่บกว่ากินเนี่ยคือยังคือ คือต้องลองดีเนาะ
แต่ว่าเข้มข้นอยู่
มันคนกะทิละ แต่พี่น้องจ๋าคลิปมันสิยาวจ้ะเนาะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปมาสาระพากินแพรวาฟังเนาะ นอกจากเขาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบคมจะได้หนุ่มเรื่องเก่าหนาจะอย่าเจ็บอย่าไข้เมืองใส่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวา เอ่อ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามแพรวากระถามแพรวาเด้อจะเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังจะมาติดตามอีกจ้ะแล้วขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆอันผล
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
กินข้าวต่อแล้วจ้ะเด้อเพราะได้อิ่มแล้วจ้ะ